อำเภอด่านขุนทดเป็นอำเภอขนาดใหญ่แบ่งการปกครองออกเป็น สิบหก ตำบล สองร้อยยี่สิบห้า หมู่บ้าน มีประชากรโดยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน คน ปัจจุบันมีนายสักกรินทร์เสมหิรันเป็นนายอำเภอด่านขุนทดที่ทำการปกครองอำเภอด่านขุนทดประกอบด้วย กลุ่มงานบริหารงานปกครอง กลุ่มงานทะเบียนและบัตร ศูนย์ดำรงธรรม ฝ่ายความมั่นคง สำนักงานอำเภอ โดยเป็นที่รวบรวมศูนย์ราชการไว้ในพื้นที่รอบที่ว่าการอำเภอด่านขุนทด เช่นสำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาอำเภอด่านขุนทด เกษตรอำเภอด่านขุนทด สาธารณสุขอำเภอด่านขุนทด สถานีตำรวจภูธรด่านขุนทด ศูนย์ประสานงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาประจำอำเภอด่านขุนทด
สวัสดีครับ ผมนายสักกรินทร์ เสพิรัน นายอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ที่ทำการปกครองอำเภอ เป็นศูนย์กลางในการบูรณาการการทำงาน ในการขับเคลื่อนการทำงานของหน่วยงานที่เป็นภาคีเครือข่ายต่างๆ ทั้งในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ระดับตำบล ลงไปถึงระดับหมู่บ้าน ที่จะบูรณาการการทำงานร่วมกันในการบริการและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการจัดตั้งศูนย์ราชการสะดวก เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งทางอำเภอเองได้มีการพัฒนาปรับปรุงทั้งด้านอาคารสถานที่ ด้านการบริการ ด้านบุคลากร และด้านเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่มารับบริการทุกเพศ ทุกวัย รวมถึงผู้สูงอายุ ผู้ป่วย คนพิการ เพื่อให้เกิดความประทับใจและสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนที่มารับบริการที่อำเภอด่านขุนทดครับ
ที่ทำการปกครองอำเภอด่านขุนทด มีระบบการขนส่งสาธารณะที่สามารถเข้าถึงสถานที่บริการสะดวกต่อการเดินทาง ที่ทำการปกครองอำเภอด่านขุนทด มีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุรวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก สามารถให้บริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งเพศอายุหรือความแตกต่าง เพื่อสามารถสร้างการให้บริการได้อย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกับผู้รับบริการทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถสำหรับคนพิการ ทางลาด สถานที่ติดต่อหรือประชาสัมพันธ์สำหรับคนพิการ ป้ายแสดงอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ มีช่องทางที่คนพิการสามารถเข้าถึงได้ง่าย มีรถเข็นสำหรับคนพิการ มีประตูเปิดปิดอัตโนมัติสำหรับคนพิการ ห้องน้ำสำหรับคนพิการ ประตูสำหรับคนพิการสร้างภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน โดยจัดให้มีพื้นที่สีเขียวที่ร่มรื่นและสวยงามตามธรรมชาติได้แก่ สวนสาธารณะ สวนหย่อม ที่คำนึงถึงคนพิการสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุ จัดให้มีเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ กรณีประชาชนที่มาติดต่อราชการเจ็บป่วยฉุกเฉิน มีสัญญาณเตือนภัยและลูกบอลดับเพลิงกรณีเกิดอัคคีภัยขึ้นในที่ทำการปกครองอำเภอ มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน เพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว โดยคำนึงถึงลักษณะและปริมาณงานที่ให้บริการที่โล่งโปร่งไม่แออัดและคำนึงถึงการให้บริการผู้มาใช้บริการได้อย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดผู้รับผิดชอบผู้ประสานงานเบอร์โทรติดต่อและช่องทางการติดต่อไว้ โดยจัดให้มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบเบอร์โทรติดต่อแสดงให้ผู้รับบริการเห็นบริเวณจุดให้บริการได้อย่างชัดเจน มีการออกแบบในจุดที่สำคัญหรืออันตรายโดยจัดให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนตามหลักสากล เช่นติดแถบเตือนให้ระมัดระวังบริเวณจุดพื้นที่ต่างระดับ มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตรายและไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ เช่นน้ำดื่มเก้าอี้นั่งพักรอ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีการจัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรมมีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่นคัดกรองผู้รับบริการให้คำแนะนำในการขอรับบริการหรือช่วยเตรียมเอกสาร กรอกแบบฟอร์มต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการและลดระยะเวลารอคอย มีจุดประเมินผลความพึงพอใจณจุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะได้ในบริเวณที่เหมาะสมมีการคัดแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นจัดให้มีถังขยะแบบแยกประเภทได้แก่ขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลขยะอันตรายและขยะชีวภาพหรือขยะอินทรีย์ ถังขยะเปียกลดโลกร้อน มีวิธีการจัดการขยะโดยมีการใช้กระดาษ reuse มีการใช้เอกสารการประชุมแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อลดการใช้กระดาษ มีการเผยแพร่ทางราชการข้อสั่งการต่างๆทางระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อลดการใช้กระดาษ มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทนด้วยการลดการใช้พลังงานภายในสำนักงานโดยจัดทำประกาศอำเภอด่านขุนทดเรื่องมาตรการประหยัดพลังงาน ลดการใช้พลังงานภายในหน่วยงานโดยกำหนดเป็นมาตรการให้ผู้ปฏิบัติงานดำเนินการ มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ปิดคอมพิวเตอร์หลังใช้งานหรือตั้งค่าปิดหน้าจออัตโนมัติเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานและไม่ให้เกิดการใช้พลังงานโดยสิ้นเปลือง ให้เจ้าหน้าที่ปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าในสำนักงาน กำหนดให้ตั้งค่าความเย็นของเครื่องปรับอากาศภายในสำนักงานไว้ที่ ยี่สิบห้า องศาถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียสเพื่อประหยัดพลังงาน ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาอาคาร หรือแผงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์บริเวณที่ทำการปกครองอำเภอเพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้า ที่ทำการปกครองอำเภอด่านขุนทดมีการสำรวจความต้องการและความคาดหวังของประชาชนผู้มารับบริการด้วยวิธีจัดทำแบบสำรวจทั้งในรูปแบบออนไลน์และรูปแบบออฟไลน์ หนึ่ง ประเภทงานบริการ สอง วันและเวลาเปิดให้บริการ สาม สถานที่ให้บริการ สี่ ความยากง่ายในการเข้าถึงจุดบริการ ห้า สิ่งอำนวยความสะดวกที่สำคัญ หก การรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการให้บริการ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการปรับปรุงการให้บริการให้เป็นไปตามความต้องการและความคาดหวังของประชาชนผู้มารับบริการ โดยมีแผนงานโครงการที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน เช่น มีการจัดเวรกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีป้ายบอกขั้นตอนและระยะเวลาการปฏิบัติงาน มีการให้บริการข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการให้บริการทางแอปพลิเคชันไลน์กลุ่มต่างๆ Facebook ที่ว่าการอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา Facebook ฝ่ายความมั่นคงอำเภอด่านขุนทด เพจดำรงธรรมอำเภอด่านขุนทด เพจสำนักทะเบียนอำเภอด่านขุนทด เพิ่มเวลาการให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสองถึงสิบสามนาฬิกาโดยไม่หยุดพักเที่ยง ปรับปรุงสถานที่ให้บริการได้แก่ห้องสุขา ห้องน้ำบริการประชาชน โดยจัดทำตารางการทำความสะอาดห้องน้ำให้นักการและตั้งเวรตรวจห้องน้ำทั้งเช้าบ่ายโดยเสมียนตราอำเภอเป็นผู้ตรวจเวรจัดให้มีคู่มือประชาชนทั้งในรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์ ที่ทำการปกครองอำเภอด่านขุนทดมีกลไกรับฟังข้อร้องเรียนของผู้รับบริการผ่านทางช่องทางต่างๆ ช่องทางการร้องเรียนทางช่องทางออนไลน์เช่น Google Review มีการจัดชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่แก้ไขปัญหาตามความเหมาะสม มีตู้ราชสีห์หรือตู้แสดงความคิดเห็น มีการสร้างศักยภาพให้บุคลากรภายใน เช่น มีระบบการทำงานแบบพี่สอนน้องสามารถเรียนรู้และปฏิบัติงานได้เร็วและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นมีการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ และลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ร่วมกัน เช่นการแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ได้แก่ตำรวจสาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบกับหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาสังคม การจัดระเบียบสังคมโดยบูรณาการร่วมกับตำรวจสาธารณสุข ในการตรวจตราสถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการที่ทำการปกครองอำเภอเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการประชาชน ส่งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานไปฝึกอบรมตามหลักสูตรต่างๆ เพื่อทบทวนทักษะความรู้ที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงาน ที่ทำการปกครองอำเภอด่านขุนทดมีการจัดทำฐานข้อมูลทะเบียนการขออนุญาตทางปกครองอาวุธปืน โรงแรม โรงรับจำนำ สถานบริการและสถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการ ค้าของเก่าการพนันเพื่อใช้ในการตรวจสอบความถูกต้องและแจ้งเตือนการต่ออายุใบอนุญาตมีการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียงคนชราผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ โดยจัดหน่วยบริการเคลื่อนที่ Mobile Unit เพื่อบริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกสถานที่มีบริการจองคิวล่วงหน้าที่สามารถนัดวันเวลารับบริการได้แน่นอน มีระบบจัดเก็บข้อมูลและระบบวิเคราะห์ข้อมูลที่มีความครอบคลุมถูกต้องและทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการใช้งาน เพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานและพัฒนาระบบการให้บริการเช่นระบบ อี โด ปา License ระบบทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชน ระบบศูนย์ดำรงธรรมอำเภอกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ระบบนิปป้าและระบบไทย คิว เอ็ม มีการนำนวัตกรรมบัตรคิวอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในช่องทางด่วนพิเศษสำหรับให้บริการกลุ่มเปราะบางได้แก่คนพิการคนชราสตรีมีครรภ์หรือกลุ่มคนพิเศษได้แก่พระภิกษุสามเณรที่ทำการปกครองอำเภอด่านขุนทดมีการสร้างสิ่งจูงใจแก่บุคลากรผู้ปฏิบัติงานนอกเหนือจากการประเมินเลื่อนเงินเดือนตามปกติเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ อีกทั้งยังได้รับประกาศนียบัตรให้ผ่านการตรวจคัดกรองใบสมัครขอรับรองมาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวก GECC ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำการปกครองอำเภอด่านขุนทดพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าและยกระดับคุณภาพงานบริการให้แก่พี่น้องประชาชนมุ่งสู่มาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวก GECC ที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายอย่างยั่งยืน